สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Map Broken World กันนะครับ โอเคเปิดกล่องกันก่อนเลยเราก็มีถังน้ำลาวาแอปเปิลเป็นแบบว่าสิ่งเอาชีวิตรอดของ map ที่จะคล้ายๆกับ Skyblock เขาเรียก Skyblock วะ <laughs> ไม่รู้ ลืมชื่อไปละแต่มันจะมีแบบอย่างอื่นด้วยนะ ดูดิ เป็นแบบว่าก็ตามชื่อ Broken World แบบโอเค เอาเป็นว่าเรามาทำที่นี่หินก่อนเลย ทุกครั้งที่ผมจะทำเนี่ยผมก็จะลืมนะฮะว่ามันทำยังไง <laughs> เอาเป็นว่ากูขุดไม้ก่อนแล้วกัน นี่ไง เราได้กล่องคราฟมาแล้ววางคราฟเลย แล้วก็รอให้แบบว่ากิ่งไม้มันตกมา ไม่ใช่กิ่งไม้เดี๋ยวไอ้ต้นอ่อนมันอะคือถ้าต้นอ่อนมันตกไปนี่แล้วเราแบบ <laughs> เราไม่มีแบบปลูกไม้นี่ทำไงวะเนี่ย ชิบหายเลยเฮ้ยมันหล่นไปแล้วอันนึงเหรอเมื่อกี้มันเห็นแวบๆเฮ้ยมันหล่นเข้าตัวกูดิเอามา เฮ้ยนี่ไงโอเคได้มาหนึ่งละ ขยายออกมาหน่อย มันต้องยังไงวะ ฝั่งนี้เป็นน้ำปะลาวาฮึบน่าจะอย่างนี้แหละ ฮึบ ขอละมึงอย่าก <laughs> ลายเป็น obsidian เลย ฮึบ โจ๊ะ เฮ้ยน่าจะได้นะ เยสนี่ไงมาละโอเคแล้วเราก็ลงรูนี้แล้วเราก็ขุดหินก็ได้เลยโอเคนี่ชิวๆกำลังระลึกอยู่ไม่ทำยังไงแล้วลาวามจะโบ๊ะมาใส่กูปะเนี่ย โอเคไม่สินะคือพวกทำอุปกรณ์อะไรนี่ พวกแบบว่าปั๊มนู่นปั๊มนี่ผมก็ทำไม่เป็นนะคือนี่คือแบบสุดความสามารถแล้วนี่แหละกูทำได้กูขั้นเทพแล้วเห็นได้ว่ามันมีแบบ หลายอย่างมากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนแรกเราจะไปทางซ้ายก่อนเพราะทางซ้ายมีกล่องข้างหน้าเราก็มีกล่องนะแต่ว่ากูอยากไปทางซ้ายก่อนไงได้เวลาเปลี่ยนอุปกรณ์สวยงามอันนี้เราก็เอาเก็บไปก่อนแล้วกันเผื่อแบบว่าเอาใช้เป็นแบบเชื้อเพลิงช่วงเวลาตรงนี้เราก็ขุดไปก่อนนะฮะ เฮ้ยแม่งลงลาวาโอ้โห เฮ้ยบุญตีเนอะมันสามารถทำให้แบบหินแบบว่าไม่มีโอกาสลงลาวาเลยได้ไหมโอเคเราได้บล็อกมา สักประมาณนี้แหละแล้วเวลาให้เราต้องไปฝั่งนู้นกันแล้วโอเคได้นี่มาละ18อันถึงเมื่อวะไม่รู้อะกูต่อกันเลยฮึบ ชิวฮะต่อกันไปเลยแล้วตอนนี้แม่งแบบว่าคือกูเข้ามาก็มืดเลยเนี่ย ชิบหายเอาหมดโอเคเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เช้าเลยเนี่ยเมื่อกี้คือมืดเหรอ โอเคกล่องอู้ พอโอ้โหหินเพียบเลยวะ มีถ่านโหที่ขุดยังเยอะเลย <laughs> โอเคนะขอกล่องเลยแล้วกัน ลองขุดนี่ไงรอบเกาะจะมีถ่านว่ะแล้วก็ขอยืมนี่ด้วยนะเอาว่าเกาะเนี้ยกูเอาหมดเลยกูขุดหมดทุกอย่างเป็นของกูทุกอย่างเราใช้แบบว่า ต่อทำทางได้เหมือนกันนะฮะ เราเลยต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ได้ล่ามต้องมีอะไรใช่ไหม อะไม่มีเลย เอาหมดแล้วตัดทางเลยกันเดี๋ยวมีตัวหาเลยเดินเข้ามาบ้านกูต้นไม้มึงไม่โตวะแล้วก็เอากล่องวางเลยนี่ไง โคตรเยี่ยมจะยอดแต่ที่ขุดเดี๋ยวกูได้เยอะมากโอเคหลังจากนี้เราก็ปั๊มหินกันทำเตาดีกว่าชวบโอเคเราได้เตาแล้วฮะแล้วก็ทำคบเพลิงดีกว่ากูให้หมดเลยนี่ฮึบ ชุบแล้วเราไปตรงนู้นกันต่อนะฮะหินก่อนขออีกสักนิดหน่อยเอ้ยแม่งเกือบพังโอ้หินไม่ขึ้นสักทีช่วงนี้ก็เหมือนช่องผมนี้แบบว่าเหมือนยอดวิวจะตกนะฮะก็ทุกคนฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะมันจะได้แบบว่าคลิปผมมันจะได้ดัน feed ขึ้นไปคนอื่นจะได้เห็นด้วยนะถ้าคนคอมเมนต์เยอะกดไลค์เยอะอะไรเงี้ยว่ามันถึงเวลาที่กูจะต้องไปตรงนั้นแล้วนี่เราใช้นี้ก่อนเลยมี5อันเดี๋ยวค่อยกลับมา craft ใหม่จูว่าหมดแล้วเราก็ใช้อันนี้ต่อได้ใช่ไหม เอ้ยมันไม่ได้อ่ะโอ้มันไม่ได้ว่ะเก็บมึงไปแล้วกันนึกว่าจะใช้งานได้โอ้โห42อันยังไม่ถึงนี่คือมึงต้องใช้กี่บล็อกไปดูกันนะฮะว่ามันจะมีอะไรอันนี้เป็นเกาะดินกูมาถึงแล้วเพื่อน โอ้โหมีเมล็ดข้าวเอ้ยแล้วก็ไข่เกิดไก่แล้วกูก็ขโมยกล่องเลย <laughs> ถ้าขุดมันจะมีอะไรไหมเฮ้ยเราเอาดินกลับบ้านเลยแล้วกันเอาไปขยายเกาะขุดถ่านต่อโอ้โห ถ่านตั้งเม็ดนึงน่ะ กลับดีกว่าเราต้องขยายพื้นข้างล่างนะแต่ตอนนี้กูเอาบล็อกก่อนไข่ไก่โอ้โหกูจะไปทำให้มันเกิดตรงไหนดีวะเนี่ยเออว่ะจริงๆเราให้มันอยู่ตรงนั้นได้นี่หว่าใช่เรามีรั้วนี่ไงเอาว่ะผมว่าตรงนี้ผมทำเป็นแบบให้ไก่อยู่เลยแล้วกัน วางรั้วก่อนไม่รู้ใช้กี่อันแล้วกูใช้รั้วฟรีด้วยเอาหมดเลยเราจะได้มีอาหารกินกันแล้วแต่วิ่งมาตั้งนานอาหารยังไม่ลดเลยนะแล้วต้นไม้กูยังไม่โตด้วยต้นไม้จะหมดเลยเนี่ยไม้กูหมดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วตรงนี้มันผ่านได้โอ้ชิตนี่ไงวางไปอย่างงี้ไปก่อน ฮึบฮึบโอ้นี่ไงแล้วก็ กำเนิดไก่กูไปเอาไอ้นี่ให้มึงก่อน <laughs> โคตรกันดารเลยนี่กูมีเมล็ดข้าวไหมมึงแล้ว เอาไปกำเนิดทายาทนี่แหละซุ้มอาหารของเราซุ้มข้าวมันไก่แล้วก็มาขุดหินกันต่อนะกูทำขวานมานี่ตอนแรกกูไม่น่าทำขวานมาก่อนเลยน่าทำดาบมาก่อนแต่ยังไม่เห็น monster เลยแบบชิวๆอ่ะเฮ้ยมึงเข้าลาวาอีกอะมีแบบ Minecraft มีซื้อแม่เหล็กมาใช้ไหมแบบ Cookie Run เลยซื้อขนนกสมบัติเอาขนนกมาใส่ตัวดูดเป็นแม่เหล็กดูแม่งเข้าลาวามันเข้าลาวามันเข้าตัวกูวะแม่งซื่อแม่งซ่าใหญ่นั่นไงกูว่าเข้าลาวาแหละผมจะไปตรงนั้นกันนะฮะคลิปนี้แบบว่าผมว่ามันอาจจะไม่เดือดนะน่าจะไม่เดือดแหละเพราะดูแล้วไม่มี monster <laughs> หรือเปล่ากูถึงยังเนี่ยอุ้ยใกล้ถึงแล้วเฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ยหินกูจะหมดแล้วเพื่อนถึงยังวะเฮ้ยกูหมดแล้วเนี่ยมึงยังไม่ถึงอีกอ่ะโอ้โหโอ้ยกูต้องไปนั่งขุดหินอีกเลยเนี่ยแบบนี้ก็จะแบบว่าเป็นแบบที่ใช้เวลานะโอเคกูมานั่งขุดหินแล้วกัน เฮ้ยต้นไม้โตแล้วว่ะ อย่างมาในที่สุดแล้วต้นอ่อนเนี่ยมึงตกลาวาปะเนี่ยโกแม่งจะโตกูนึกว่ากูจะไม่มีแล้วนี่ไงได้มาแล้วแย่ผมว่าเราต้องขยายดินแล้วว่ะแล้วดินกูไม่มีแล้วเนี่ย เฮ้ยแอปเปิ้ลโอเคแล้วก็ปลูกที่เดิมนั่นแหละแล้วกูจะไปตรงไหนอีกดีวะเนี่ย พังไปแล้วไม่เป็นไรเรามีของฟรีที่ได้มาทึบ36 อันพอแล้วล่ะถ้ามึงไม่พออีกก็ไม่รู้ไงแล้วอันนี้ดูมันใหญ่ดีก็เลยมาก่อนเกาะตรงนี้นี่เป็นปกคลิปเลย กูถึงยังเนี่ยโอเคถึงแล้ว โอเคแค่นี้แหละสวัสดีครับมีอะไรบ้างไหมเฮ้ยมีปุ่มด้วยเนี่ย กูเปิดอู้ที่ขุดเหล็กแล้วก็เหล็กแล้วก็ทองแล้วก็ถ่านแล้วถ้ากูเหยียบอ่ะเฮ้ยเชี่ยไอสัตว์แม่เย็ด ตกใจ มึงใจเย็นเดี๋ยวถ้ากูเหยียบอีกมันเกิดอีกวะเนี่ยตายลองเหยียบอีกโอ้โหสารพัดเอ้ยเดี๋ยวมึงเหยียบแล้วมึงเหยียบกันเองอีกโอ้โหเวละ มึงหยุดเหยียบมึงเลิกเหยียบดิ กูจะตายแล้วทำไมตีมันไม่ได้วะ เฮ้ยเฮียหลบไม่ทัน ถ้าเราเหยียบอีกมันก็จะมา โอเคกล่องหมดแล้วกูว่ากล่องเต็มบ้านกูไปหมดแล้วกูไม่มีดาบด้วย เอ้ยแล้วมันออกกันไม่ได้อะ มันออกกันเนี่ยออกไม่ได้มันก็อยู่นี่แหละกูยังไม่มีดาบเลยเนี่ยเอาหัวมาใส่เล่นดิ เฮ้ย เรากลายเป็น skeleton ละกลับฮะเราได้เหล็กมา4ก้อนเฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นต่อเลย อะไรใกล้ๆกูไปก่อนเออใช่ผมจะไปขยายเอ้ยเชี่ย แม่งจะต้นไม้กูจะไหม้อะต้นไม้ต้นนี้มันสูงไหมชวบมันสูงเอ้ยทำไมกูเฮ้ยกูเป็นไรเนี่ย ฮะต้นข้างมึงโตต้นข้างมึงโตเนี่ยไอ้ห่าก็อย่างว่าใบไม้จะกลืนกินเกาะไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่มีต้นอ่อนให้กูเลยเหรอทำไมทุกครั้งกูต้องมาไล่ขุดหาต้นอ่อนเองเนี่ยต้นไม้แบบความใหญ่ของต้นไม้เวลามันโตมันจะสุ่มแบบว่ามันจะใหญ่ไหมอันนี้ไม่รู้ว่ะหรือเราแบบสามารถบังคับมันได้สามารถปลูกให้มันแบบกำหนดให้มันใหญ่ได้วะแล้วเราก็ได้เวลาที่เราจะลงไปข้างล่างเราจะไปทำพื้นที่ข้างล่างกันนะฮะโอเคเราลงล่างก่อนขอยืมน้ำตรงนี้ก่อน <coughs> เฮ้ยทำไมไม้เอ้ยไม่ใช่น้ำทำไมมันลงแค่เนี้ยไม่รู้อ่ะ โอ้เฮียละ นี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยขาอากาศแล้วเราก็วางอันนี้โอเคกูได้พื้นละไม้มันลงได้แค่นี้ว่ะไม่ใช่น้ำมันลงแค่เนี้ยแสดงว่ามันวางพื้นได้แค่นี้ว่ะต่อฝั่งนี้ก่อนเวลาของที่ไอ้นี่จากต้นไม้มันหล่นมันจะได้หล่นลงมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วขาขึ้นขาลงเราก็ต้องมาวางมาน้ำใหม่วะ น้ำมีที่เดียวเหรอผมว่าเราอาจจะต้องไม่ อาจจะไม่ต้องได้กินแบบอาหารเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวกูคงตายแหละ <laughs> พอตายอาหารก็รี ไม่มีเกิดเลยวะเราฆ่าไม่ได้นะลูกมันยังไม่โตแล้วต้นอ่อนต้นไม้เอ้ยนี่มันตกมาแล้ว ชึบ วางไปไหนต่อดีตรงมันไกลจัดจะหาหินจากที่ไหนอีกดีวะเนี่ยเราไปฟาร์มซอมบี้กันดีกว่า ที่นี่เอ้ยเดี๋ยวมึงเกิดกันเองเลยกูนึกว่าต้องเหยียบปุ่มมันโอ้โหแม่งเอาสุดว่ะ มาอย่ายิง อึ๊บยิงกูไม่ได้หรอกเออบ้าเหรอ ฮึบตายไงล่ะมึงโอเคโอ้โหไอ้เหี้ย ใจเย็น มึงคิดจะเกิดมึงก็เกิดเลยเฮ้ยนี่เรามีใยนี่ว่ะเราก็นอนดีวะถ้าเราเหยียบ โบ๊ะมึงก็มาดิ เฮ้ยนัดเดียวเฮ้ยเฮ้ยบัดเดอลอยโอเคนี่คือวิธีการกลับแบบรวดเร็วนะฮะผมคำนวณไว้หมดแล้วเมื่อกี้กูได้อะไรมาบ้างนะได้ใยมา7อันมันต้อง ไม่พอกูต้องการเตียงอะเพื่อนมึงไวๆได้ไหมกูอยากได้บล็อกแบบเยอะๆเลย เฮ้ยการฟาร์มนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเบื่อมากฮะเพราะว่าเราหาหินจากที่อื่นไม่ได้แล้วอยากได้แบบรวดเร็วอ่ะใครมี mod อะไรดีๆก็สนุกสนุกแบบไม่กระตุก <laughs> mod ดีๆแบบไม่กระตุกก็แนะนำกันได้นะโอเคเราจะไปตรงนู้นกันถึงวะโอ้โหเชี่ยกูว่าไกลกว่านี้อีกนะแล้วตอนนี้เราไม่มีท็อตแล้วฐานเราอยู่บ้านนี่หว่าถ้ากูจะ craft กูก็ craft ได้แหละมาดูกันนะว่าเราใกล้ถึงหรือยังเอ้ยใกล้ถึงแล้วนี่โอ้ถึงยังเนี่ยโอ้ถึงแล้ว โอเคสวัสดีครับหินอีกแล้วเหรอชุบ แผ่นหินกูจะหมดแล้วเพื่อนไม่น่าพอนะกูน่าอาจจะต้องได้กลับก่อนหมดกูว่าแล้วเนี่ยต่อเนี้ยเปลืองชิบหายเลย เราเอาหินจากที่นี่ไปเลยแล้วกันเพราะว่าขุดที่บ้านนี่เป็นชาติอะกว่ามึงจะแบบสปอนขึ้นมาได้เม็ดหนึ่งนี่กูรอ แล้วกระโดดตรงนี้เลยนี่ไงจุดวัดใจจุดวัดดวงช่วงนี้นี่แบบอากาศแม่งก็ร้อนเหลือเกินกูถ่ายคลิปทีนี่แบบว่าเหงื่อนี่แทบท่วมตัว <laughs> เฮ้ยมึงเข้าตัวกูดิ โอ้โห กูพูดอะไรเพลินๆไม่ได้เอ้ยมันหินคนละแบบหรือไงนะหินหยาบกันฮะหินคนละแบบเลย แล้วไม่เหมือนกันเหรอเนี่ย เชี่ยเหมือนกันเดะเลย <laughs> แล้วไม่โอ้โหเฮียกูรู้ละใช่ไหมหินติดเชื้อ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นั่นไง เอ้ย ปิ้งก็ไม่ได้หินติดเชื้อโอ้โหเอามาทำไมเนี่ยคือทุกเม็ดของหินเมื่อกี้จะมีปลวกออกมาเราจะต้องยืนขุดอยู่ตรงนี้อีกนานไหมกว่าจะขึ้นได้เม็ดหนึ่งนี่ ช่างลำบากเหลือเกินนั่นไงมันเข้าละวาไปแล้วแล้วเราก็เดินทางกันต่อเราไปดูเกาะทรายกันต่อนะฮะว่าทะเลทรายซาฮาราจะมีอะไรฮึบ สวัสดีฮะ เฮียแล้ว โอเคขึ้นได้แล้วนี่แหละบันไดกู มีอะไรมีทรายโอ้ เฮ้ยเนื้อกระต่ายอ่ะ1 ชิ้นแล้วก็ต้นไม้กูจะไปปลูกไหนเนี่ยไม่ได้มีหายที่เป็นประโยชน์ให้กับกูเลยอาจจะต้องไปดูฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นยังไม่ได้ต่อไปเลยไอ้เหี้ยหรือเหมือนกันวะกูรู้สึกว่ากูต่อไปเปิดเกาะต่อไปเปิดกล่องเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้หายที่เป็นประโยชน์เท่าไหร่เลยเรามาดูผลผลิตไก่กันดีกว่าสวัสดีครับอ๋อ เติบโตกันแล้วสินะงั้นก็ลาก่อนนะเฮ้อไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้มาตัวนึงไงหุ้ยตรงนี้แล้วนะอ๋อ เราเจอที่ใหญ่ๆแล้วเราอาจจะต้องไปตรงนู้นนะไปปลูกไก่ก่อนไม่ใช่ปลูกไก่ผสมไก่หายกูใช้คำว่าปลูกไก่เอาเลเวลวะ เยี่ยมกูไปละธุระกูมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะไปต่อไปตรงนู้นกันนะฮะเก็บไปพอไหมเนี่ยน่าจะพอแหละขวาก็มีเหมือนอะไรอ่ะมีท็อตด้วยนะคือมึงจะอยู่ไกลกันทำไมนักหนาวะมึงคิดว่าบล็อกกูเยอะนะไงวะเฮ้ยมึงเอาออกมาหน่อยดินี่ไงออกมาตบหน่อย หมั่นไส้มึงนี่ไงเฮ้ยเย็ดได้ธนูมาแล้ววะเฮ้ยเป็นบ้านมั้ยน่ะเหมือนเป็นบ้านเลยว่ะแม่งไกลโคตรๆรู้สึกว่าต่อเป็นเฉียงๆมันแบบแม่งเปลืองบล็อกเอาเป็นว่ากูต่อยาวไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยเลี้ยวถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหยังไม่ถึงเลยกูว่าไม่ถึงแหละไม่ถึงแน่ๆนะกูบอกเลยกูต้องกลับไปปั๊มหินใหม่นี่กูก็ต่อมายาวมากเลยกูว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ดูหรอกก่อนนั้นนะไกลไปไหนเนี่ยเพื่อนหมดแล้วเนี่ยกูยังแบบตัวกูยังไม่ถึงหน้ามันเลยเนี่ยมองตรงก็คือตรงนี้กะว่าจะต่อบึ้ดไปตรงนู้นคือตัวกูยังไม่ตรงตรงนั้นเลย โอเคฮะเราก็ได้ใช้หินแบบว่าสิ้นเปลืองกันไปแล้วนะฮะหินเราก็ได้หมดแล้วอันนี้คือ challenge ของคลิปนี้นะใช้หินให้หมดนี่กูมาทำอะไรในแบบนี้เนี่ย <laughs> กูตาย โยนเลยได้ไหม โยนไม่ได้เชื่อจริงๆมันโยนได้ไม่ใช่เหรอเม็ดเนี่ยสงสัยมันน่าจะไม่มีประตู dragon ด้วยแบบนี้มึงแบบจุดประสงค์มึงคืออะไรเนี่ยจุดประสงค์คือความท้าทายอันน่าเบื่อนะ <laughs> เฮียที่มึงจะให้กูแบบทำอย่างนี้แบบวนไปเรื่อยจริงเหรอเนี่ยคลิปนี้ก็จะแบบว่าเงียบๆนะเพราะมันไม่มีหาอะไรเลยเนี่ยถึงหรือยังเอ่ยโอ้กูว่าไม่ถึงแล้วเฮ้ยมันเป็นรังโจรปะวะตรงนั้นอะกูว่ารังโจรแน่ๆแหละคิดเอาไว้ว่าใช่ใช่แน่ๆใช่แล้วบล็อกกูหมดโอเคกลับบ้านนะเหมือนกูต่อบล็อกแบบยืนเล่นไหน <laughs> ไม่ถึงสักจุด ชึบตอนนั้นไงกูหล่นแล้ว เยี่ยมเลยฮะโอ้นี่คือการกลับบ้านแบบ วาร์ปนะมันเป็นเทคนิคเอาเป็นว่าคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะเพราะว่ามันแบบว่าคือมึงใช้เวลาคลิปเนี้ยมึงอยู่ไกลเกินมึงดูดิแต่ละเกาะโอ้โหแล้วต้องมานั่งขุดหินตรงเนี้ยได้ก็ช้าดู โอ้ กูตายก่อนกูดิ้นก่อนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เราเจอคลิปหน้าครับใครมี mod อะไร หนุกๆก็เม้นต์กันมาได้นะไปละ